สวัสดีครับวันนี้ Wzone TV ก็เป็นวันที่เรามาทำความสะอาดวันจันทร์เนาะแฟมอะไรนะ Wzone Family Cleaning Day ครับนี่ก็คือน้องเกดสัมภาษณ์น้องเกดนี่ก็เป็นหนึ่งใน
สะอาดอาสา
ทีมงานที่เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ยกท่านวันนี้คนมาเยอะเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ครับการทำความสะอาด
ค่ะวันนี้นะคะก็มีพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆมาช่วยกันทำความสะอาดกันเยอะเลยค่ะสำหรับกิจกรรมแรกของเรา
ครับ
Wzone Family สะอาดอาสานะคะ
ครับ
วันนี้ก็ ใครที่มาในวันนี้นะคะ อยากให้ช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศการทำความสะอาดของพวกเรานะคะ
น้องบอลน้องบอลครับ
แต่พี่บอลสร้างภาพแล้วค่ะดูนะคะ
<laughs> ก็เป็นบรรยากาศแบบ family จริงๆเนาะ
ค่ะ
น้องเกดเนาะเราก็มาช่วยกัน
แล้วครั้งต่อไปก็คิดว่าคงจะมีเพื่อนๆมาร่วมกันเยอะมากกว่านี้ แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะคะ
วันนี้กลิ่นหอมเนาะหอมชุยเลย
หอมค่ะวันนี้เก้าอี้สะอาดมากเลยค่ะ
เหมาะสำหรับการนั่งเชียร์เก็บ3แต้มนะครับ
ใช่แล้ววันนี้3แต้มแน่นอน
ครับผมพี่เชษครับนี่คือโต้โผประธานโครงการเลยพี่เชษเป็นไงครับรู้สึกวันนี้ครับ
ประธานโครงการ
อ๋อดีใจครับผมก็เกินคาดครับ ตอนแรกคิดว่าจะมีผมกับพี่กบแค่สองคนนะครับ
<laughs>
ก็เห็นคนนู้นคนนี้บอกยินดีด้วยก็ถ้าเกิดรอบหน้ามาด้วยก็ดีนะครับ
ครับผม
วันนี้เราเช็ดหัวเก้าอี้กันประมาณ10,000กว่าที่นั่งนะครับ ตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อย
ครับ
คนไหนบอกว่ามีขี้นกเดี๋ยวเดินมาบอกนะผมลงไปเช็ดให้นะครับ ตอนมาดูบอลนะครับ
โอ้โหนี่โอเคครับโอเคครับ
สุดยอดครับผม
น้องบอลครับน้องบอลวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับครับครับวันนี้ก็ สุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้เห็นความร่วมมือร่วมใจกัน
เหนื่อยมากไหมเหนื่อยไหม
ครับผมหายเหนื่อยครับถือว่าได้เห็นผลงานของที่พวกเราได้ทำไป
ครับผมครับ
ครับผม ก็ดูตั้งแต่ในโพสต์แล้ว เห็นความร่วมมือของแฟนคลับเราเนาะก็คนไลค์นี่เป็นพันเลยนะ
ครับ โหน่าภูมิใจนะพี่บอลเนาะ <laughs> ครับผม
ใช่ครับใช่ครับครับ แต่คนทำ20
<laughs> ไม่เป็นไรจิตอาสาจิตอาสาไม่ว่ากันครับผม
รอเล่นครับรอเล่นครับอันนี้เป็นจิตอาสาครับผมครับผม แต่ผมเชื่อว่ารอบหน้าต้องมีการได้รับความร่วมมือมากกว่านี้แน่นอนครับ
ครับ
ตอนนี้ก็กะว่า30 คนแล้ว จากรอบนี้
ครับ
ก็รอบหน้าน่าจะถึง100 คน ครับ
ครับขอบคุณพี่บอลมากนะคร
ครับครับผมครับพี่กบคัรับ
บครับ
ครับ